จากกรณีที่ผู้นำสามชาติได้แก่ประธานาธิบดีเรเซป เตยิป เออร์โดกันแห่งตุรกี ประธานาธิบดีซาอูลี นินิสโตสแห่งฟินแลนด์ และนายกรัฐมนตรีแมกดาเลนา แอนเดอร์สันแห่งสวีเดน ได้พบปะเพื่อเจรจากันถึงข้อขัดแย้งที่ตุรกียังคงคัดค้านการเข้าร่วมนาโต้ของสวีเดนและฟินแลนด์แต่ในที่สุดทั้ง3ประเทศก็ตกลงกันได้ และได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจในการประชุม ซึ่งจัดขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากนายเยนส์ สโตลเทนเบิร์ก เลขาธิการนาโตทางการตุรกีรายงานว่าฟินแลนด์และสวีเดนให้คำมั่นว่าจะประณามการก่อการร้ายในทุกรูปแบบ และยุติการสนับสนุนองค์กรที่ตุรกีกำหนดให้เป็นผู้ก่อการร้าย เช่นกลุ่มชาวเคิร์ดและในเวลาต่อมาเออร์โดกันกล่าวในแถลงการณ์หลังจากมีการประกาศข้อตกลงว่า ทั้งนี้ตุรกียังได้เรียกร้องให้ฟินแลนด์และสวีเดนปิดสำนักงานและห้ามสิ่งพิมพ์ที่เป็นของขบวนการที่นำโดยเฟตุลลากูเลนนักบวชพลัดถิ่น และระงับทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่ได้รับการกำหนดให้เป็นผู้ก่อการร้ายด้วย ในการแถลงข่าวหลังการประชุมสโตลเทนเบิร์กกล่าวว่าบันทึกข้อตกลงดังกล่าวยังรวมถึงบทบัญญัติเกี่ยวกับการต่อสู้กับการก่อการร้ายและการส่งออกอาวุธรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายระดับชาติที่เข้มงวดยิ่งขึ้น ทั้งนี้ฟินแลนด์และสวีเดนจะได้กลายเป็นผู้สังเกตการณ์ในนาโตสำหรับการประชุมสุดยอดที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ที่กรุงมาดริดประเทศสเปน ล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวถึงกรณีที่มีการยินยอมให้สวีเดนและฟินแลนด์เข้าร่วมนาโต้นั้น เรื่องนี้ไม่มีปัญหาหากฟินแลนด์และสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แต่จะตอบโต้อย่างสาสมหากนาโต้ประจำการทหารและโครงสร้างพื้นฐานใน2ประเทศ หลังจากพวกเขาเข้าร่วมในพันธมิตรทหารที่นำโดยสหรัฐแห่งนี้กับสวีเดนและฟินแลนด์เราไม่มีปัญหาแบบเดียวกับที่เรามีกับยูเครน พวกเขาต้องการเข้าร่วมนาโต้เอาเลย ปูตินให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์แห่งรัฐ หลังพูดกับพวกผู้นำท้องถิ่นในเติร์กเมนิสถาน ชาติอดีตสหภาพโซเวียตในเอเชียกลาง แต่พวกเขาต้องตระหนักว่าไม่เคยมีภัยคุกคามก่อนหน้านี้ ในขณะที่ตอนนี้หากมีการประจำการกองทหารและโครงสร้างพื้นฐานที่นั่น เราจะตอบโต้อย่างสาสม และก่อภัยคุกคามแบบเดียวกันกับดินแดนต่างๆ ที่ก่อภัยคุกคามเข้าหาเรา ปูตินชี้ว่าเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ความสัมพันธ์ระหว่างมอสโกกับเฮลซิงกิและสต็อกโฮล์มจะตึงเครียดขึ้น ต่อกรณีที่ทั้งสองประเทศเข้าเป็นสมาชิกนาโตทุกอย่างเป็นไปด้วยดีระหว่างเรา แต่ตอนนี้มันอาจมีความตึงเครียดบ้าง แน่นอนว่ามันคงจะมีเขากล่าว มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้ามีภัยคุกคามกับเราความคิดเห็นของปูตินมีขึ้น1วันหลังจากตุรกีชาติสมาชิกนาโตถอนการคัดค้านในกรณีฟินแลนด์และสวีเดนสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต หลังจากทั้ง3ชาติเห็นพ้องต้องกันในการปกป้องความมั่นคงของแต่ละฝ่าย นั่นหมายความว่าเฮลซิงกิและสต็อกโฮล์มสามารถเดินหน้ากระบวนการสมัครเข้าร่วมนาโตถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในด้านความมั่นคงของยุโรปในรอบหลายทศวรรษ ปูตินกล่าวต่อว่าจุดประสงค์ของสิ่งที่มอสโกเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษด้านการทหารในยูเครนนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป้าหมายของมันคือปลดปล่อยภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออก และจัดตั้งเงื่อนไขต่างๆสำหรับรับประกันความมั่นคงของรัสเซีย ขณะที่สหรัฐจะก่อตั้งกองบัญชาการทหารถาวรขึ้นแห่งใหม่ พร้อมจัดส่งกำลังทางบกเรืออากาศเพิ่มเติมเข้าไปตลอดทั่วยุโรปเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากมอสโกโดยประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศขณะเข้าร่วมการประชุมซัมมิตขององค์การนาโตซึ่งเตรียมเชิญฟินแลนด์และสวีเดนสองชาติที่อยู่ใกล้ๆรัสเซียเข้าเป็นสมาชิกใหม่หลังตุรกีเลิกคัดค้านสำหรับสถานการณ์การสู้รบในยูเครนยังคงดุเดือดโดยรัสเซียระดมโจมตีอย่างหนักเพื่อปิดล้อมตัดขาดเมืองลีซิชันเรากำลังจัดส่งข้อความซึ่งไม่มีทางที่จะเข้าใจผิดพลาดว่านาโต้นั้นเข้มแข็งสามัคคีกันและขั้นตอนต่างๆที่เรากำลังจะกระทำในซัมมิตคราวนี้จะเพิ่มพูนความแข็งแกร่งร่วมของพวกเราไบเดนพูดกับพวกผู้สื่อข่าวในช่วงเริ่มต้นการหารือกับเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการการประชุมซัมมิตที่กรุงมาดริดประเทศสเปนคราวนี้การเพิ่มกำลังทหารสหรัฐในยุโรปที่ไบเดนประกาศในคราวนี้นั้นประกอบไปด้วยการเพิ่มเรือพิฆาตที่ฐานทัพเมืองโรตาประเทศสเปนจาก4ลำเป็น6ลำการจัดตั้งกองบัญชาการถาวรของกองทัพน้อยที่5ของสหรัฐขึ้นที่โปแลนด์การเพิ่มกำลังกองพลน้อยหมุนเวียนในโรมาเนียซึ่งประกอบด้วยนักรบ 3,000 คนและทีมสู้รบที่มีบุคลากรอีก 2,000 คนการเพิ่มกำลังทหารหมุนเวียนเข้าประจำในบรรดาประเทศบอลติกการเพิ่มเครื่องบินเทคโนโลยีสเตล F-35 อีก2ฝูงบินเข้าไปที่สหราชอาณาจักรการเพิ่มสมรรถนะด้านการป้องกันภัยทางอากาศและอื่นๆในเยอรมนีและในอิตาลี